สวัสดีครับผม มื้อนี้ <coughs> กับค่ำคืนวันจันทร์ กรีดยางคือเก่าครับ หลังจากเมื่อคืนฝนตกบ่ได้กรีด ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว คืนฝนตกบ่ได้กรีดเลยเมื่อคืน <coughs> มามื้อนี้เต็มถ้วยปูลู มีแต่น้ำ มีแต่น้ำอ้อยต้อย เอ้ย ตาย <coughs> ไปไสอะลุง ไปไส โอ้ นั่งแก้กระไสบ่ สองเหล้า สองเหล้าใหญ่ โอ้ มีแฮงไป เอ้ย มีแต่น้ำเลยบัดนี้ เต็มถ้วย ตาย ตาย มื้อแลงนี่ย่านได้จอดน้ำกรดเลยอยู่ มื้อแลง <coughs> เอ้ย ยาง เสียยางเบิด เอา เร่งมือ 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 อย่าช้า อย่าช้า กรีดเร็วๆ คือในคลิปเขาได้เป็นหยัง <coughs> ซอยทีๆ เป็นหยัง เอ้ย ซอยทีๆ เพิ่นว่า
จูด
มันไหลขึ้นหน้าป่าๆ เป็นหยัง เครื่องยังบ่ฮ้อน เดี๋ยวก็ได้ขายแล้ว พอดีล่ะ ขายยางราคาลงพอดี <laughs> แพงแต่ยามเขากรีดแหละ บัดยามเจ้าของกรีดแล้วราคาลง <coughs> มีแต่น้ำอ้อยต้อย <coughs> จอดน้ำกรดเลย สิแล้วจักทุ่มเนาะมื้อแลงนี่ ตอกลงต่ำๆ ก็ได้ ยังค่อยบ่ได้ตอกดุ กรีดคอมันลงนำ มันก็บ่ได้ตอกดุ ตามแฮงหลายก็ไหลออกข้าง กำลังกรีดได้สามเช้า สี่เช้า <coughs> สี่เช้าแม่นบ่ลุงเสือ บ่เช้าดอกว่า แต่เฮากรีดค่ำ <laughs> สี่แลง สี่แลง บ่ได้กรีดเช้าคือเพิ่นดอก บ่มีเวลา เอา จัน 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 โอ้ บ่ได้เตรียมแช่ตู้เย็นไว้เลยมื้อนี้ บ่มีแนวแก้คาว แก้เมื่อยเลยมื้อนี้ กลับไปพอดีละ เขาปิดพอดี บ่ได้กิน <laughs> เขาปิดพอดี บ่ได้กิน
สั่งไลน์แมนส่ง
สั่งไลน์แมนส่งเลยแหละ เอ้ย เดี๋ยวสั่งเขาไว้ เอาไว้จักเล็กน้ำใสเนี่ยจักหน่อย จักขวดเนี่ย พอแก้กระใส คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะครับ เดี๋ยวหยอดน้ำกรด เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีก